ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรจากกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เกาหลีเหนือถอนทีมช้างศึกU23 ปีได้ลุ้นแบ่งกลุ่มคัดชิงแชมป์เอเชีย 2022 โดยงั้นทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC จัดพิธีจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกครั้งใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันพุธที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเดิมทีการจับฉลากแบ่งกลุ่มได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะ แต่ก็เกิดปัญหาการที่ทีมชาติเกาหลีเหนือตัดสินใจประกาศถอนทีมเนื่องจากวันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทำให้ทาง AFC นั้นตัดสินใจจับฉลากใหม่กันอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทัพช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปียังคงได้อยู่ในกลุ่มเดินร่วมสายกับทางมาเลเซียสปป.ลาวและก็มองโกเลียโดยการแข่งขันจะเตะกันระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมเพื่อจะหาทีมแชมป์กลุ่ม 11 กลุ่มพร้อมด้วยรองแชมป์กลุ่มดีที่สุดนะฮะอีก 4 ทีมจะทั้งหมด 11 กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายกันต่อไป ซึ่งผลการจัดสลากแบ่งสายนักบินดังต่อไปนี้เริ่มจากกลุ่ม G ออสเตรเลีย จีน อินโดนีเซีย บรูไน กลุ่ม H เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ติมอร์เลสเต้ ฟิลิปปินส์ กลุ่ม I เวียดนาม เมียนมา ไต้หวัน กลุ่ม J ไทย มาเลเซีย สปป.ลาว และก็มองโกเลีย ส่วนกลุ่ม K นั้นก็จะมีญี่ปุ่น ฮ่องกง และก็กัมพูชา สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะผมของการแข่งขันทีมชาติไทยรอบคัดเลือกจะแข่งขันกันที่ประเทศมองโกเลีย ก็คือวันที่ 27 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมองโกเลีย วันที่ 19 ตุลาคม สปป.ลาวพบกับทางทีมชาติไทย และวันที่ 31 ตุลาคม ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติมาเลเซียสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบสุดท้าย จะจัดขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถาน ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2565 นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะจัดอันดับใหม่แล้วก็ได้กลุ่มเดิมเช่นเคยครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าฮะรวยสุดในเจลีกแข้งโกเบติดชาร์ตรับทรัพย์เยอะที่สุด 6 จากทั้งหมด 7 คน โดยหลังจากที่สโมสรวิสเซลโกเบยอดทีมจากมหาเศรษฐีเจลีกนะฮะของญี่ปุ่นเดินหน้าประกาศคว้าตัว2แข้งดังญี่ปุ่นอย่างทางโยชิโนริมุโตะกองหน้าวัย 29 ปีจากทางสโมสรนิวคาสเซิลของอังกฤษและก็ยูยะโอซาโกะกองหน้าวัย 31 ปีจากสโมสรแวนเดอร์เบรเมนจากทางเยอรมันซึ่งการโยกมาค้าแข้งในถิ่นโกเบทั้งสองรายนั้นทำสถิติในเรื่องของยอดรายได้เกิดขึ้นกับตัวนักเตะเลยรวมไปถึงยอดรายจ่ายของสโมสรแห่งนี้นอกจาก2รายชาวญี่ปุ่นแล้วยังเปิดตัวโบยันเกอร์กิชกองหน้าวัย 10 ปีชาวสเปน โดยเดิมทีนั้นสโมสรจ่ายค่าเหนื่อยต่อปีสูงสุดของลีกยอดเงินเดือนต่อปี ของปี 2021 นั้นอยู่ที่ 4,712 ล้านเยนหรือประมาณ 1,432 ล้านบาทอัตราเฉลี่ยเงินเดือนต่อคนอยู่ที่ประมาณ 51.14 ล้านบาทต่อปี นอกจากนั้นแล้วการว่าจ้างนักเตะของทางสโมสรวิสเซลโกเบยังเป็นสถิติของทางเจลีกปี 2021 ที่จะมีอันเดส อิเนสตาแข้งชาวสเปนรับเงินเดือนต่อปีสูงสุดอยู่ที่ 3,250 ล้านเยนหรือประมาณ 987.54 ล้านบาทนอกจากนั้นเงินเดือนสูงสุดอันดับที่ 2 และก็ 3 ในสโมสร ยังสูงสุดในลีกเป็นตามอันดับนะฮะของต่อจากทางอิเนสตาอีกด้วยทั้งโทมัสแฟร์มาเรน แข้งทีมชาติเบลเยียมที่รับอยู่ที่ 500 ล้านเยนต่อปีหรือประมาณ 152 ล้านบาทและก็ดักลาส มอทอสแข้งชาวบราซิลรับอยู่ที่ 200 ล้านเยนต่อปีหรือประมาณ 61 ล้านบาทโดยการคว้า 2 แข้งใหม่ของญี่ปุ่นกลับถิ่นทั้งโยชิโนริ มูโตะและก็ยูยะโอซาโกะสู่ทีมทำให้ทางโกเบนั้นคือทีมที่มีนักเตะมูลค่าสูงสุด 5 อันดับแรกของเจลีก 2021 รวมไปถึงยูยะโอซาโกะยังเป็นนักเตะที่รับเงินเดือนต่อปีสูงสุดของแข้งชาวญี่ปุ่นอยู่ที่ 400 ล้านเยนต่อปีหรือประมาณ 122 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ซึ่ง 5 อันดับเงินเดือนสูงสุดในเจลีก 2021 นะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้ 1. อันเดส อิเนสตาอายุ 37 ปีตำแหน่งกองกลางจากสโมสรวิสเซลโกเบอยู่ที่ 3,250 ล้านเยนหรือประมาณ 987 ล้านบาท ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นโทมัส แฟร์มาเลนอายุ 35 ปีกองหลังสัญชาติเบลเยียมสโมสรวิสเซลโกเบอยู่ที่ 500 ล้านเยนหรือประมาณ 152 ล้านบาท ต่อมายูยะโอซาโกะ อายุ 31 ปีตำแหน่งกองหน้าอยู่สโมสรวิสเซลโกเบจำนวน 400 ล้านเยนหรือประมาณ 122 ล้านบาท ต่อมาดักลาส มาทอสอายุ 33 ปีตำแหน่งกองหน้าชาวบราซิล อยู่สโมสรวิสเซลโกเบอยู่ที่ 200 ล้านเยนหรือประมาณ 61 ล้านบาท ต่อมาโยชิโนริ มุโตะอายุ 29 ปีกองหน้าชาวญี่ปุ่นอยู่สโมสรวิสเซลโกเบได้รับอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านเยนหรือประมาณ 61 ล้านบาท คนต่อมาก็จะเป็นมิเซล ลังเกรัตอายุ 32 ปีผู้รักษาประตู ชาวออสเตรเลียจากทางสโมสรนาโกย่าแกรมปัสอยู่ที่ 110 ล้านเยนหรือประมาณ 45.6 ล้านบาท และสุดท้ายนะผมก็จะเป็นเซอร์กี้แชมแปร์อายุ 26 ปีตำแหน่งกองกลาง สัญชาติสเปนอยู่สโมสรวิสเซลโกเบรับอยู่ที่ 150 ล้านเยนหรือประมาณ 45.6 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนี่นะครับผมก็มีการพูดถึงนะฮะแข้งที่ติดโผรวยที่สุดในเจลีกซึ่งงานนี้ก็ยกให้อินเนสตาคนนี้เลยทีเดียวครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โต๊ะเล็กโซโลมอนความภาคภูมิใจของคนทั้งเกาะเลยนะโดยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี 2020 ที่เลื่อนการแข่งขันมาทำการแข่งขันในปี 2021 ทำการแข่งขันที่ประเทศลิทัวเนียระหว่างวันที่ 12 กันยายน ถึงวันที่ 3 ตุลาคมมีทั้งหมด 24 ทีม แข่งขันในรอบสุดท้ายโดยทีมชาติไทยจับสลากร่วมสายกับทางโปรตุเกส โมร็อกโก และก็หมู่เกาะโซโลมอน ชื่อชั้นของทีมในกลุ่มนี้ โปรตุเกส โมร็อกโก ไทยนั้นดูเหนือกว่าหมู่เกาะโซโลมอน ในห้วงเวลาที่ผ่านมา ทีมจอมแกร่งจากทางโซนโอเชียเนียก็พยายามจะยกระดับทีมตนเองมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะให้อาทันต่อเงื่อนไข การพัฒนาเวทีฟุตซอลโลก ซึ่งพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์โลกมาเป็นสมัยที่ 4 แล้ว ซึ่งทางหมู่เกาะโซโลมอนนั้นเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ อยู่ทางตะวันออกของประเทศปาปัวนิวกินี มีเกาะต่างๆมากกว่า 990 เกาะ แบ่งการปกครองออกเป็น 9 จังหวัด เศรษฐกิจของประเทศขึ้นอยู่กับการเกษตรกรเป็นหลักนะฮะ หรือประมาณ90%ของจำนวนประชากร มีอาชีพเป็นเกษตรกรรม ทำป่าไม้ และก็ประมง มีรายได้จากการส่งออกประมาณปีละ 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้ประชากรในประเทศจะมีไม่มากมายนัก และประเทศแห่งนี้จะมีความจนติดอันดับโลก แต่ทางหมู่เกาะโซโลมอนเนี่ย เวลาทำอะไรมักจะจริงจัง และถูกส่งกำลังใจให้กับคนในชาติเป็นอย่างดี โดยทีมฟุตซอลหมู่เกาะโซโลมอนนี้ก่อนหน้านี้ลงเล่นชิงแชมป์โลกไปแล้วถึง 3 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 โดย 3 ครั้ง 10 เกม ชนะไป 1 แพ้ไป 9 ยิงไป 18 เสียไปทั้งหมด 120 ประตู อีกทั้งยังมีสถิติไม่น่าจดจำ หลังลงเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกหนแรกในปี 2008 ที่ประเทศบราซิลพ่ายกับทางรัสเซียไปถึง 2-32 ซึ่งกลายเป็นสถิติที่แพ้ขาดลอยสูงสุดในเวทีระดับชิงแชมป์โลกจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งความหมั่นเพียรในการต่อสู้พัฒนาตนเองของหมู่เกาะโซโลมอนนั้น พยายามยกระดับฟุตซอลของตนเองมาโดยตลอดนะ โดยมีคนในชาติคอยให้กำลังใจพวกเขา คอยสนับสนุนพวกเขา เพื่อพวกเขาได้มีกำลังใจในการต่อสู้ ภาพที่เห็นจนชินตาในหมู่เกาะแห่งนี้ก็คือ เรื่องของความยิ้มแย้มแจ่มใส บ่งบอกถึงอารมณ์ร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของทีม รับรู้ความแข็งแกร่งของคู่แข่ง ตามเชียร์เสมอเมื่อทีมออกไปแข่งขันตามต่างแดน ทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่สำคัญ การร่วมมือร่วมใจคือจุดแข็งแรงที่ทำให้นักเตะชาวเกาะรายนี้ พร้อมที่จะสู้เต็มที่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งที่ 4 ในครั้งนี้ โดยเวทีระดับโลกของทางหมู่เกาะโซโลมอนนั้นอาจจะเป็นสมันน้อย แต่เกียรติประวัติชิงแชมป์โอเชียเนียเนี่ยของพวกเขาลงเล่นทั้งหมด 7 สมัย คว้าแชมป์ไปถึง 5 ครั้ง ปี 2008 ปี 2009 ปี 2010 2011 และ 2016 และก็อันดับ 5 ในปี 2004 และก็ 2013 นะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ ทีมหมู่เกาะโซโลมอนทีมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วโต๊ะเล็กไทยอย่าประมาทเด็ดขาดครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ